หลวงพ่อพระครูกิติปริยัติคุณ รองเจ้าคณะตำบลยาง นำรับบิณฑบาตพระอธิการบุญเพ็งอธิจิตโต ปลาขาว พระ เทิดทูนกิติโก ประธานที่พระสงฆ์หนองตะบุญพระอาจารย์อุทิศอัครธรรมโม เจ้าอาวาสวัด ป่ายางกลาง เอาสาธุสาธุ แต่มาจึงสิขอดูว่า ขอดูว่าก็มือกล่องดอกนะ ให้ญาติมาบอกกัน อ้าวผู้ที่จะ รับ เปลี่ยนไทย เปลี่ยนของออกจากบาตร นะกับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อย่าลืมมาซ่องออกจากบาตรเด้อสามเณรซ่องสิ <laughs> ปีนี้หลวงพ่อใส่ซองปัจจัย
งานบุญอัตรามงคล
อย่างสามเณรจกออกจากบ่จกออกจากบาตรสิเปื่อยสิเข่า
ที่ 3ปีพระครูรังสีนวกิจ ก่อนอุปสังฆทาน ชุมชนปลาขาว
ผู้ที่เก็บภาพ เก็บภาพไว้ ได้ทุกมุมเด้อ นักเรียนที่ไม่ได้ใส่บาตรเข้าไปรอข้างในศาลาก็ได้นะ ใส่บาตรแล้ว ก็ไปรอในศาลา ไปนั่งเป็นแถวที่ท่านสิเข้าไปจัดอีกทีหนึ่งผู้มาจัดเป็นแถวสำหรับผู้ที่จะ รับ ทุนการศึกษา อย่าลืมเข้าไปในศาลาเด้อออกจากญาติโยมเข้าไปในศาลาไหว้พระรับศีล ไป ทำสามีจิกรรมคารวะหลวงพ่อพระครูรังสีนวกิจสกร กับมอบทุนการศึกษาแล้วก็จะ อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล อาราธนาเจริญชัยมงคลคาถาก็คืออาราธนาพระหุงจากนั้นพระเจ้าพระสงฆ์จะเจริญชัยมงคลคาถาคือพระหุงมหากา กล่าวคำถวายสังฆทานถวาย ปฏิมากรรม ภาพ ฝาผนัง แล้วก็ พระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร จากนั้นญาติโยมกะ ผู้ใดมีจตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานก็เข้าไป บ่มีก็บ่เป็นหยังก็เข้าไป เอาได้ผูกแขนหลวงพ่อ ปีนี้ ผ่านบายสี ก็ ลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดถวายบูชาคุณ คุณหมอไม้นวลไม้พรหมรัตน์นะครับคุณ นายหลายคนเนาะจำชื่อบ่ได้ รวมกันเฮ็ดรวมกันทำ ถวายเพื่อบูชาคุณหลวงพ่อเฮ็ดทุกปีที่แล้วไปเฮ็ดเพื่อไปเฮ็ด สามเณรทางหลังนำ มา เห็นรูปทางหลังนำญาติโยมก็ถ่ายทั้งผู้นั่งอยู่ทั้งที่ผู้ท่านได้ใส่บาตรก็ถ่ายรูปให้นำเพื่อลงเฟซบ่เป็นหยังอาตมาสิหาไล่กรอบ อาตมาลืมชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ว่าถ้าสิใส่แบต โทรศัพท์ <laughs> เนี่ย นะก็เลยบ่ได้ เอาผู้ใส่แล้วแต่จะมา ถ่ายรูปกับหลวงพ่อกับมาถ่ายรูปกับหลวงพ่อเด้อช่วงนี้เด้อ สาธุสาธุ เข้าไปในศาลาเด้อประธานเด้อผู้ที่แล้วแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไป รออยู่ในศาลา อาตมานี่ลืมไปโทรศัพท์ไว้ทุกหม่อง เน่นบ่ทนแลนนำ เมื่อบ้านในฝันว่าโทรศัพท์ตก นักเรียนมานั่งข้างนี้ ข้างนี้แหละนะ นี่ละนั่งเรียงแถวกันเลย นักเรียนจากหนองคูมาหอดแล้วบ่ จากหนองคู ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันบูรพาจารย์ อายุวัฒนมงคล บุญมหาสังฆทาน ทางชุมชนปลาขาวเด้อพี่น้อง มาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อ ทางต่างประเทศ คนหลายขนาด สายบุญ
รอความพร้อมก่อนครับผมเดี๋ยว เมื่อพร้อมเพรียงแห่งหนาแล้วจัง มาคารวะหลวงพ่อ สามเณรอ้อมไปเขาทั้งหลัง คุณเด้อสามเณรอ้อมเขาทั้งทิศตะวันออกเด้อ ย้ำมาอีกก็ได้